ถ้าคุณกำลังมองหาของขลังเสริมดวง สามารถเข้าไปดูพระเครื่องและเครื่องรางที่ชุมชนของ Eager of Know มีเครื่องรางของขลังมากมายให้ท่านได้ร่วมประมูลและเช่าบูชาเพื่อเสริมดวง หรือแอดไลน์ ID @hmq0599T อย่าลืมไปร่วมสนุกกันนะครับ
พบกับพุทธคุณดี ของขลังเด็ด เครื่องรางครบเซตกับ Eager of Know สวัสดีครับ พบกับ Eager of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ
พระธาตุยาคูเป็นโบราณสถานทางตอนเหนือของเมืองฟ้าแดด สงยาง คาดว่าสร้างราวสมัยทวารวดีช่วงพุทธศตวรรษที่ 12 ถึง 16 โบราณสถานประกอบไปด้วยพระธาตุ เป็นศาสนสถานเนื่องในพระพุทธศาสนาในสมัยทวารวดี โดยลักษณะฐานอิฐสี่เหลี่ยมยก ก็จะมีบันไดทางขึ้นทั้งสี่ด้าน ก่อด้วยอิฐขนาดใหญ่แบบอิฐที่พบในโบราณสถานสมัยทวารวดี ไม่สอปูน ด้านบนเป็นฐานแปดเหลี่ยม เป็นเจดีย์แบบสมัยอยุธยาซ้อนทับ และมีหลักฐานว่าบูรณะใหม่ในสมัยรัตนโกสินทร์ รวมความสูงปัจจุบันสูง 15 เมตร มีขนาดกว้าง 16 เมตร ลักษณะของพระธาตุยาคูจากการขุดแต่งของกรมศิลปากรพบว่า ก่อนที่จะเป็นองค์สถูปเจดีย์ได้พบหลักฐานเดิม ซึ่งลึกลงไปจากสถูปเจดีย์ในปัจจุบันอีกชั้นหนึ่ง ก่อด้วยอิฐ มีผนังคล้ายรูปกากบาท แต่มีการทำย่อมุม ที่ตรงส่วนปลายของแต่ละด้านที่ยื่นออกไป มีความสูงจากพื้นล่างขึ้นมาประมาณ 1 เมตรเศษ ต่อจากนั้นจึงทำเป็นฐานที่บูรณะขึ้นใหม่ จากลักษณะที่เป็นกองอิฐธรรมดาตามรอยเดิมในลักษณะของฐานเขียง ผนังแปดเหลี่ยมซ้อนกัน 3 ชั้น และอีกชั้นที่มีความสำคัญสูงมากกว่าทุกชั้น แต่ทำส่วนบนสอบเข้าเล็กน้อย จากนั้นทำตอนบนเหนือขึ้นไป ผายออกเล็กน้อย ทำส่วนบนสอบเข้าหาจุดศูนย์กลาง โดยการก่ออิฐลดหลั่นเป็นขั้นบันไดขึ้นไปตอนบน แล้วจึงเป็นองค์ระฆังแปดเหลี่ยมทรงอวบอ้วน สอบเข้ากับตอนปลายเล็กน้อย จากองค์ระฆังขึ้นไปชำรุดแต่ถูกบูรณะขึ้นใหม่ จากการขุดค้นทางโบราณคดีทำให้กำหนดอายุพระธาตุยาคูไว้ในช่วงพุทธศตวรรษที่ 12-16 ฐานของเจดีย์ขุดพบในใบเสมาสลักเป็นภาพเล่าเรื่องเกี่ยวกับพุทธประวัติปักไว้ที่ฐาน โดยมีเสมาหินทรายแผ่นหนึ่ง พบระหว่างการขุดแต่งองค์พระธาตุห่างไป 11 เมตร ทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือ โดยอยู่ในลักษณะที่คว่ำหน้าหันส่วนยอดของปลายใบเสมาเข้าสู่องค์เจดีย์ในความลึกจากระดับเดิมประมาณ 30 เซนติเมตร จากการศึกษาลักษณะปฏิมานวิทยาของภาพสลัก แปลความได้ว่าเป็นภาพสลักเล่าเรื่องมโหสถชาดก กำหนดอายุได้ประมาณพุทธศตวรรษที่ 14-15 เช่นเดียวกันกับการกำหนดอายุของเสมาที่เมืองฟ้าแดดสงยาง พระธาตุยาคูตั้งอยู่ภายในพื้นที่หมู่ที่ 7 บ้านเสมา ตำบลหนองแปน จังหวัดกาฬสินธุ์ บริเวณพระธาตุยาคู ชาวบ้านขุดค้นพบโบราณวัตถุต่างๆหลายอย่าง เช่น ใบเสมา ภาชนะ เครื่องใช้ดินเผา กำไล แหวน กระดูกสัตว์ ลูกปัดแก้ว และเครื่องประดับชนิดต่างๆ และพระพิมพ์ดินเผา วางเรียงซ้อนทับกันจำนวนหลายร้อยองค์ เมื่อขุดลึกลงไปประมาณ 70 เซนติเมตร โดยรอบพระธาตุยาคูมีใบเสมาจำนวนหนึ่งปักไว้ ใบเสมาสลักบางแผ่นสลักภาพเล่าเรื่องชาดกในพระพุทธศาสนา ถัดออกไปทางทิศใต้ประมาณ 25 เมตร มีซากเจดีย์สมัยทวารวดี กระจายตัวอยู่รวมกัน 5 องค์ พระพิมพ์มีทั้งสมบูรณ์และแตกหักชำรุด พระพิมพ์ดินเผาในพื้นที่พระธาตุยาคูเรียกว่า กุฟ้าแดดส่งยาง สมัยทวารวดี ซึ่งมีหลายพิมพ์ด้วยกันคือ พิมพ์ใหญ่ พิมพ์กลาง พิมพ์เล็กกลีบบัวหลังกุ้ง พิมพ์ปกโพ และพิมพ์พระแผง แต่ละพิมพ์ได้รับความนิยมสูงสุดของพระกุฟ้าแดดส่งยาง คือพิมพ์ใหญ่นิยม องค์พระมีขนาดกว้าง 5 นิ้ว สูง 7 นิ้ว ชาวบ้านเชื่อกันว่าพระธาตุยาคูเป็นที่บรรจุอัฐิของพระเถระผู้ใหญ่ผู้ตั้งหมู่บ้านที่ชาวเมืองเคารพนับถือ เนื่องจากคำว่ายาคู เป็นคำเรียกสมณศักดิ์ของพระสงฆ์ของภาคอีสานโบราณ ซึ่งเมื่อพระสงฆ์รูปใดเป็นผู้ปฏิบัติดีมีคุณธรรม และบวชมาแล้วไม่น้อยกว่า3 พรรษา ชาวบ้านจะนิมนต์มาทำพิธี จากนั้นก็เลื่อนสมณศักดิ์เป็นยาคู
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบโปรดกดไลค์ ถ้าถูกใจโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ โปรดกด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นการแจ้งเตือนการอัปเดตคลิปมาใหม่